เราจะทำอย่างซื่อตรง
เราจะมาร้องเพลงเสียงดังที่สาธารณะเหมือน EP กันก่อน EP แรกที่เราทำกันเดี๋ยววันนี้พิเศษเอก
ทำไมวะ
เรามีแขกรับเชิญ
มาเลยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โหเรียกกันมาเลยพี่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพนเตอร์ครับ แพนเตอร์ปกติก็ร้องเพลง cover อย่างเงี้ยครับลง IG กับลง Facebook
เราจะมาร้องเพลงเปิดคอนเสิร์ตในที่สาธารณะครับผมแต่เราจะไม่ได้มาร้องเพลงเพราะเราจะมาร้องเพลงเพี้ยนเพี้ยน ยังไงก็รักเธอถึงแทบใจแต่ก็บ่นไปอย่างนั้นว่า ไม่ได้ดังใจก็แค่ไปปนาเดี๋ยวเล็กเมเซ่ซึ่งก็แค่ไอ้มาจ่าเล็กเล็กเล็กเธอก็แค่ไปมานาแรกใจเธอแค่ไปนาแค่ไปจ้าเธอขาดดอนคายแบบเธอกัดเธอรักฉันจะตายใจยังที่รักฉันรักฉันจะตายแบบเธอจะเป็นเธอไปแค่ไปนานาอูนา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 อูนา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 อูอูอ่า yeah yeah อูอ่า
เฮ้ย เฮ้ย เวลาทักไปก็ไม่ตอบโทรไปก็ไม่ตอบทักไปก็ไม่ตอบจะเอาอย่างไงก็พอช่วยบอกเวลาทักไปก็ไม่ตอบโทรไปก็ไม่ตอบทักไปก็ไม่ตอบจะเอาอย่างไงก็พอช่วยบอกตอนนี้ไม่จริงเยอะอยู่ที่ไหนมันทำอะไรกับใครเอาเบเบ้
รับมือใช่ไหม
ใช่ครับผมละเมอครับโย่
ยังกอดเอาไว้แม้ไม่ช่วยอะไร
ความจริงไม่เคยต้องกับใจ ผู้บอกตัวเองว่าต้องเรียนรู้ไป สุดท้ายแค่เพียงต้องปล่อยมือยังคงมีรักให้เธอเหมือนเดิมแต่เธอรักเธอด้วยความเข้าใจ หากไม่เหลือเพียงความผูกพัน แม้มันจะไม่ใช่ฉัน ไม่เป็นไร ปวดร้าวเพียงใด เจ็บช้ำแค่ไหน อีกนานเท่าไหร เอ๊ะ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  ครับผม ไปต่อเลย
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน เราจะทำอย่างซื่อตรง และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า
ให้ใจ ประชาชน มาก่อนที่เราจะโดนจับอีก
ประเทศไทย
เหลืองอ่ะแล้วก็วานี่นะคะ
อย่างนี้ต้องเรียกว่าเป็นตัวท็อปพวกเน็ตไอดอลยังต้องยอม
เรื่องแต่ว่าจะแบบแหม่งๆหน่อยนะคะก็จะเป็นลูกชิ้นเอ็นเนื้อเอ็นไก่ น้ำพริกปูโก้ ร้อยจัง
เบอร์มาดิเฮ้ยเจ้าเบอร์มาดิ
100 เม็ด อร่อยมาก
สุดท้ายเธอเลือกไปอังกฤษโอ้โห
ยังไงก็รักรักเธอถึงเธอใจแต่ก็คนไม่นั้น ไม่ได้ตั้งใจจะแคปหน้าจอเป็นประจานไรเมสเซจนั้นแคปเป็นประนามแต่คืนนี้ก็จะฟ้องรัฐบาล
น้องอะไร
โยโยเบอร์มาดิเอ๊ะเธอเอาเบอร์มาดิ
เบอร์มาดิ
เอาเบอร์มาดิ เบอร์มาดิเอ๊ะเธอเอาเบอร์มาดิ เบอร์มาดิเอ๊ะเธอ
คือน้องต้องการอะไรจากสังคมคะ
เอาเบอร์มาดิเบอร์โทรศัพท์มาดิครับพี่ พี่โสดไหมฮะ
สนไหมฮะ
โสดค่ะเพราะว่าโสดไม่ให้มี ค่ะ
ขอ
คือน้องต้องการอะไรจากสังคมคะ
ผมต้องการเบอร์พี่ครับผม
ที่มีเบอร์บัญชี
เดี๋ยวผมโอนให้ครับพี่
ธนาคารไหนดีที่มีสีเขียวสีม่วง
ได้ทุกเบอร์เบอร์มาดิ งั้นไม่เบอร์แล้วไปดีกว่า ขอบคุณครับพี่
โคตรมันไหมเป็นไงบ้างเตอร์
มันมากพี่
หน้ามันมากเลย
หน้ามัน
ว่าไปทำหน้าแวะไปทำหน้ากันดีกว่าป่ะที่ซินเนจี้
งั้นผู้ชายดีๆคงมีแต่ใน นิยาย งั้นผู้ชายอย่างฉันคงต้องเจ็บใจ ไปทุกราย เพราะผู้ชายดีๆมันมีแต่ใน นิยาย ฉันก็แค่ผู้ ร้ายถึงรักแค่ไหนคงต้องตายสุดท้ายเขาได้เธอไปครอง
โอเค
เย้
ยอดยอด
และอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าเราไบร์ทมากเลยเว้ย
ใช่ตอนนี้เราทำหน้ากับ Synergy Clinic เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยนะ
จากที่หน้าแบบมันเหงื่อเยิ้มแบบมีแต่แบคทีเรียนะครับตอนนี้ก็สะอาด
หน้าไบรท์แล้วตอนนี้
<laughs> มาโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมแล้วก็ขอบคุณเตอร์ด้วยวันนี้ที่มาเล่นกับพวกเรา
ขอบคุณละเมอเหมือนกันครับ
ยังไงฝากช่องติดตาม
Facebook ศิริวุฒิแสวงพิทยกิจนะครับ Instagram Panther Rich ครับผม ช่อง YouTube Panther Panther
โอเคแชร์ไปด้วยนะครับถ้าชอบเพลงไหนก็แชร์ไปเลยนะฮะใครอยากทำหน้าอยากทำเรื่องผิวพรรณสิวหรืออะไรเงี้ยมาได้เอกทำหายดูเป็นไงหล่อขึ้นตั้งเยอะเราขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถึงร้ายก็รักนะเกเรยังไงก็รักนะหน้าตาเป็นตัวกำหนดเทวดาเขียนบทยังไงกันวะอยากเกิดเป็นตัวพระแต่เขาลิขิตให้เป็นตัวร้ายใครจะรู้ว่าทศกัณฐ์รักนางสีดามากกว่าเท่าไหร่ถึงร้ายก็รักจริงไม่ใช่สลิงไม่ใช่สตัน